โอเค งั้นมาเรื่องปรับครม.
เอาปรับครมไปเลย
แล้วกัน คือเขาบอกว่านักการเมืองเนี่ย นักการเมืองบรรดาสสเนี่ยเขาจะมีราคาอยู่สองอยู่สองจังหวะ อยู่สองช่วง
อืม ค่ะ
ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงที่จะโหวตผ่านงบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
โอ้ ช่วงนั้นราคาสสกระโฉดหุ้นสสกระโฉด อีกหนึ่งช่วงก็คือช่วงที่เขามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
ถูกไหม อภิปรายเสร็จก็ต้องโหวต ใครโหวตแล้วใครผ่านใครไม่ผ่าน แม้ว่าโหวตผ่านนะเสียงข้างมาก ให้ความไว้วางใจก็ต้องมานั่งดูกันอีก เสียงที่ได้รับความไว้วางใจนั้นมากหรือน้อย
นี่ถามมาเลย ใครจะได้โหวตต่ำสุดต่อเลย
มากหรือน้อย มากหรือน้อย
มีผลนะ มีผลนะ
มากหรือน้อยมันก็มีผล
ถึงได้วิ่งกันหน้าดูเลย ไม่ให้คะแนนต่ำ
มันก็มีผลในทางการเมือง มันมีผลในทางการเมืองอ่ะ
อืม เออ
ถูกไหม
บารมี ตำแหน่งที่อยู่ด้วยนะ ปัจจุบัน มีผลหมด
ถ้าพูดกันตรงนี้นะ ก็โฟกัสไปที่พรรคพลังประชารัฐดีกว่า คือพลังประชารัฐเนี่ยเขามีปัญหาคาราคาซังอยู่เรื่องหนึ่ง สัดส่วนสสภาคใต้ของเขาเนี่ยได้มาเยอะนะ
อืม
แต่
ถือว่าประสบความสำเร็จนะรอบเนี้ย
โอ้โห ทะลุเป้าอ่ะ
แล้วมีรัฐมนตรีไหม
ไม่มีเลยสักคน
นี่ไง
ตัวแทนจากสสสายใต้ของพลังประชารัฐไม่ได้ดิบไม่ได้ดีไม่ได้รับการปูนบำเหน็จอะไรกับเขาเลย
เริ่มรู้สึกรู้สารู้สมแล้วตอนนี้
คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ย คือตอนเนี้ยมันเริ่มจะกลายเป็นประเด็นที่ ที่ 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 ที่ผู้ถืออำนาจใน ในรัฐบาลแล้วก็ในพลังประชารัฐเริ่ม เริ่ม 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 เริ่มต้องคิดเยอะแล้ว อย่างแรกมันต้องปูนบำเหน็จสายใต้ อย่างที่สอง ใน ในการปูนบำเหน็จสายใต้นั้น มันยังหมายถึงการหยั่งรากในภาคใต้ให้ลึกขึ้นไปอีก
อืม
เช่นมีรัฐมนตรีจากสายใต้ อย่าลืมนะใน
ฐานจะได้แน่นขึ้นเนี่ยได้สสมาขนาดนี้
ในความเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ในความเป็นรัฐมนตรีเนี่ย มันสามารถที่จะหยั่งรากทางการเมืองในพื้นที่ให้ลึกขึ้นไปได้อีก
ใน
ถูกไหม
ใช่มีส่วนเยอะเลยอ่ะมีส่วนเยอะเลยอ่ะอืม
มันมีนัยยะเยอะ คือตอนนี้ลุงป้อมก็ต้องคิดแล้วล่ะ ลุงตู่ต้องคิดแล้วล่ะ เฮ้ย
แล้วจะเกลี่ยใครไปอ่ะ
ภาคใต้ภาคใต้จะเอาไหม ถ้ายังจะเอาต่อไปก็ต้องมีรัฐมนตรีสายใต้
แล้ว แล้วจะล้วงเก้าอี้รัฐมนตรีจากใครคืนมาล่ะ
ตั้งไว้เป็นโจทย์ก่อน
โอ้อันนี้ยากเหมือนกันนะอืม
ตั้งตั้งไว้เป็นโจทย์ก่อน อันนี้โจทย์ โจทย์ โจทย์ที่หนึ่งนะ
อืม
โจทย์ที่สองเนี่ยก็คือมันมีนักการเมืองระดับหัวหน้ามงอ่ะ หัวหน้าซุ้มอ่ะ แหมเรียกซุ้มอย่างกับซุ้มไก่ เนี่ย เนี่ย ยังเรียกซุ้มอย่างกับซุ้มไก่ชน
แล้วจะเรียกว่าอะไรอ่ะ
ซุ้มมือปืน
กวน กวนมุ้งสาขาเครือข่ายอืม
กลุ่ม แหม เรียกซุ้ม ตบปากตัวเองหนึ่งทีหมาแก่ เรียกซุ้มอย่างกับซุ้ม ซุ้มไก่ อย่างกับซุ้มไก่ ซุ้มมือปืน เอ่อ เรียกกลุ่ม ทีนี้มันมี อันนั้นโจทย์ใต้กับโจทย์หนึ่ง อีกโจทย์หนึ่งก็คือ ไอ้หัวหน้ากลุ่มในพลังประชารัฐ เขาก็มีสิทธิ์จะคิดมีสิทธิ์ที่จะฝัน ระดับเขา ไม่ได้รัฐมนตรีได้ไง ระดับเขาเป็นแค่รัฐมนตรีช่วยได้ไง
ดูแลพรรคช่วยเคลียร์ทุกปมทุกประเด็น
ระดับเขา
จัดให้ตลอด
ระดับเขาดูแลกระทรวงกระจอกงอกง่อยได้ไง
อืม
ดังนี้เป็นต้น
ได้ศึกนี่ได้ตีกันอีกอะพลังประชารัฐอะเรื่องปรับครมเดี๋ยวอีกรอบอะ
อย่างเช่น อย่างเช่น อย่างเช่นกลุ่มพลังชน เวลาพูดถึงพลังชนกับเสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นต้องแยกนะ
ใช่
เพราะวันนี้สุชาติชมกลิ่นใหญ่กว่าพลังชนแล้ว
โอ้ยเขามีเขาไม่ได้สอสอแค่ชลบุรีนะเขาคุมภาคกลางหลายจังหวัดนะ
คือสุชาติชมกลิ่นเสี่ยเฮงเนี่ยเขาเขาใหญ่กว่าพลังชนแล้ว
อืม
ทีนี้ทีนี้ทีนี้คือคือที่ที่จี้ตรงนี้กันขึ้นมาเนี่ย หัวหน้ากลุ่ม บางกลุ่มเขามีสิทธิ์ที่จะถาม ผู้ถืออำนาจในพรรคเหมือนกัน
เมื่อไหร่ผมจะได้รัฐมนตรี
เมื่อไหร่ผมจะได้เลื่อนชั้น
อืม
เมื่อไหร่ผมจะได้เป็นรัฐมนตรี
อืม
พลังชนมีอะไร
อืม
เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็ล้มเหลว
อืม
ยังได้โควต้ารัฐมนตรี
อืม ก็มันตกลงกันมาแล้วไง
น้องชายหัวหน้าซุ้ม น้องชายหัวหน้าซุ้มพลังชน วันนี้ก็ยังได้เป็นรัฐมนตรีอิทธิพลคุณปลื้ม
เขาตกลงกันมาก่อน
กระทรวงวัฒนธรรมอ้าว ปูนบำเหน็จพอหรือยัง ในทางการเมืองอ่ะในเรื่องการปูนบำเหน็จมันต้องมีขอบเขต
อืม
โปรโมชั่นมันก็มีวันหมดโปร
อ๋อ
จะโปรกันตลอดชีวิตเหรอ
แล้วตอนคุยบอกไหมว่าโปรกี่เดือน
เอ้า
<laughs>
ในทางการเมือง บ้าใครจะโปรตลอดชีวิต
เออแต่ตอนอยากได้เขาเขาบอกมาก่อนมาก่อนมาเลยมาเลยเดี๋ยวให้
ในทางการเมืองเขาพูดกันเป็นวันๆ เขาพูดกันเป็นวันๆเขาไม่ได้พูดกันเป็นเดือนๆนะครับเขาพูดกันเป็นวันๆ
อืม อืม
โปรมันก็หมดโปรได้ ก็ก็ก็พลังชนได้โควต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม วันนี้ถ้าจะมีตู่สอง สอง สอง สองทับหนึ่งมาสองทับสองใช่ไหม
เออ
คราวนี้จะเป็นสองทับสามใช่ไหมไอ้พอถึงสองทับสามเนี่ยมันควรจะหมดโปรได้แล้ว
อ๋อเหรอ
ถูกไหมล่ะ
อืมไม่รู้สิเดี๋ยวต้องไปถามพี่แป๊ก
ดังนี้เป็นต้นถูกไหมอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นทีนี้ทีนี้จากไอ้ปัญหาไอ้ทำนองเนี้ยมันก็เกิด มวยหมู่กันขึ้นมาในพลังประชารัฐ
อืม
คือถ้าพูดในมุมนี้นะมันต้องไล่กันอย่างนี้
ถ้าพูดกันแบบนี้เขาถามว่างั้นพันเอกสุชาติก็ต้องคุมสักกระทรวงหนึ่งใช่ไหม
บางครั้งตัวจริงอาจจะไม่ใช่พันเอกสุชาติก็ได้ผู้การสุชาติอาจจะไม่ตัวจริงของสายใต้ก็ได้ครั้งหนึ่งเคยเป็น
อ้าวเหรอ มีคนชงมาไงพันเอกสุชาติควรนั่งรัฐมนตรีไหนอืม
ครั้งหนึ่งเคยเป็น ครั้งหนึ่งเคยเป็นแต่วันนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นแต่วันนี้ผู้การสุชาติสอบตกนายกอบจสงขลาใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมเอานะมาดูนะ มวยหมู่ มวยหมู่นะ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มครูตั้น กลุ่มที่สองกลุ่มผู้กองธรรมนัส
อืม
กลุ่มที่สาม
อาจารย์แหม่มอยู่กลุ่มนี้ด้วย
อาจารย์แหม่มก็อยู่กลุ่มธรรมนัสนั่นแหละเขาแท็กทีมกัน
ใช่กลุ่มนี้แหละอืม
กลุ่มที่สามกลุ่มเสเฮงสุชาติ
อืม
ที่จริงมีสี่กลุ่มนะกลุ่มที่สี่กลุ่ม กลุ่มสามมิตร
สมศักดิ์สามสองมิตรแล้ว
ก็เรียกมันสามมิตรก็เรียกสามมิตรนี่เวลาพาดหัวข่าว
สมศักดิ์สมศักดิ์
เขาก็เรียกสามมิตรเนี่ยนะ
อืมอืม
กลุ่มสมศักดิ์กลุ่มสุริยะอะไรนั่นแหละ
อืม
กลุ่มครูตั้นกลุ่มธนธรรมนัส
หมดยังเนี่ย แล้วกลุ่มหัวหน้าพรรคอ่ะ
กลุ่มสุชาติ กลุ่มกลุ่มสามมิตร
แล้วกลุ่มหัวหน้าพรรคอ่ะ กลุ่มประธานวิปรัฐบาลล่ะไปอยู่ไหนละ
บางเสียงก็บอกว่าอยู่กับไปผูกเสี่ยวกับสุชาติบางบางขาบางข่าวก็บอกว่า ผูกเสี่ยวกับ
กับธรรมนัส
ธรรมนัสก็แล้วแต่
อืม
นะโอเคคือตอนนี้ตัวตัววิรัตเนี่ยบิ๊กยักษ์เนี่ยประธานวิปรัฐบาลเนี่ยก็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 บารมีทางการเมืองก็หมองไปเยอะนะ
อืม
จากคดี ทุจริตฟุตซองอ่ะ
ค่ะ
มันมีชนักปักหลังอยู่มันก็ค่อนข้างจะหมองไปนิดหนึ่ง
อืมอ่ะได้ค่ะ
นะโอเค ทีนี้เขาก็ทีนี้ทีนี้ในสี่กลุ่มเนี่ยมันก็ตะลุมบอลกันอยู่ครั้งแรกก็มีข่าวว่า
นะ
จะเกิดการ tag team จะเกิดการ tag team เพื่อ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 เช็คบิลครูตั้น
ค่ะ
ตอนหลังเขาเคลียร์กันอีท่าไหนกลับกลายเป็นว่า
แนน รับโทรศัพท์ให้หน่อย
กลับ กลับกลายเป็นว่า
แล้วขออีกสักสิบนาที
กลับกลายเป็นว่ากลับกลายเป็นว่าเขา ครูครูตั้นสามารถเคลียร์สำเร็จก็ tag team ธรรมนัสแล้วก็พยายามจะ tag team กับสามมิตรให้ลอยแพสุชาติ
อืม
อะไรเงี้ยมันลุงตุงนังก็อยู่ตรงเนี้ย ขณะนี้มันก็ลุงตุงนังก็อยู่ตรงเนี้ย ตรงนั้นแหละ
อ่ะ โอเค
ต่อไปแล้วมั้งแต่จะจบอย่างไรล่ะ
ได้ละสิบเอ็ดโมงครึ่งละอืม
ดังนั้นนะดังนั้นนะด้วยความเคารพหลังซักฟอกมันคงจะคงคงคงน่าจะมีคือตามหน้าไพ่มันต้องมีการขยับ
ปรับครม
ทีนี้การขยับเนี่ยขยับเพื่อแก้ปัญหาชีวิตทางการเมืองภายในพรรค ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องของการแก้ปัญหาชีวิต
ประเทศ
ประเทศสักเท่าไหร่
เขาจัดกระบวนทัพในพรรคไงอืม
อืม
อ่ะ
อืม
ประมาณหนึ่ง